เบลล่า ราณีโพสต์แล้วเข้าวัดทำบุญ แต่งานนี้แคปชั่นแอบพาสะดุ้งเบาๆ ก่อนหน้านี้ทำเอาฮือฮาไม่น้อย เมื่อทางด้านของเวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบ โดยฤกษ์แต่งงานเวียร์วิกกี้จะจัดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม โดยงานจัดที่กรุงเทพ เป็นการเตรียมงานมาสักระยะแล้ว และจากการประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบในครั้งนี้ของเวียร์ ก็ทำเอาหลายๆคน อดที่จะเป็นห่วงในความสัมพันธ์ของอดีตแฟนสาว อย่างเบลล่าราณีไม่ได้ ว่าจะตัดขาดกันหรือไม่ แต่เมื่อเราได้เข้าไปส่องที่อินสตาแกรมก็พบว่าเวียร์และเบลล่า follow อินสตาแกรมกันอยู่ แม้ฝ่ายชายประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบ โดยทางด้านของเบลล่าราณีก็ยังคง follow อินสตาแกรมของเวียร์อยู่ ในขณะที่ทางเวียร์ก็ยังคง follow อินสตาแกรมของเบลล่าอยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งงานนี้อย่างน้อยทางด้านแฟนคลับ ดีใจที่ทั้งคู่ยังเป็นเพื่อนพี่น้องกันได้ ล่าสุดทางด้านของเบลล่าราณีได้โพสต์รูปภาพหลังไปทำบุญใส่บาตรปล่อยปลาพร้อมคุณแม่ปราณีเนื่องในวันอาสาฬหบูชาด้วย พร้อมกับแคปชั่นที่ทำเอาสะดุ้งเบาๆว่า อาสาฬหบูชา มีธรรมะมาฝาก และขอให้ผลบุญในครั้งนี้ส่งไปถึงทุกคนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ